ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์มาซะแล้วสำหรับ light novel นะครับเล่มที่ สิบห้า บทที่ หนึ่ง เวลาแห่งความสิ้นหวัง จากคลิปที่แล้วการต่อสู้ของสามสาวปีศาจกับเวลกินได้เริ่มต้นขึ้น ในการต่อสู้ในครั้งนี้ ทั้งสามสาวได้ปลดปล่อยของที่มีอยู่ออกมาทั้งหมด และทั้งสามสาวก็สามารถจัดการกับร่างดำรงอยู่คู่ขนานของเวลกินได้ถึงสองร่างทำให้เวลกินก็สูญเสียปริมาณพลังงานไปเยอะอยู่พอสมควร แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเธอเองก็ยังคงมีปริมาณพลังงานที่อยู่เหนือกว่าทั้งสามสาวปีศาจรวมกันซะอีก และในขณะที่ต่อสู้อยู่นั้น เวลกินก็ได้ชักชวนทั้งสามสาวปีศาจเข้าไปเป็นพวกด้วย แต่ก็โดนปฏิเสธถึงสองครั้ง ในเวลาที่พวกเทตราซ่าได้เผชิญหน้าอยู่กับเวลกิน พวกกาเซลได้เข้าไปล้อมเสาสีแดงฉานเอาไว้ กาเวตี้คอแลบที่กำลังเพ่งไฟผลเลือดลงมาจากท้องฟ้า เพื่อที่จะบุกเข้าโจมตีสถานที่ที่คาการีกำลังประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่ ถ้าเข้าไปใกล้เกินไปต่อให้เป็น ต่อให้เป็นกองอัศวินเปกัสซัสไนท์ ก็ยังคงจะถูกแรงโน้มถ่วงจับตัวเอาไว้ได้ การนำทางคอยระวังสิ่งนั้นเป็นหน้าที่ของหัวหน้าหน่วยโดบ แต่นั่นมันก็เป็นแค่ความกลัวที่เกินกว่าเหตุ กาวิตี้คอแลบที่เวลกินประคองเอาไว้อยู่นั้นมันถูกตัดขาดจากรอบข้างโดยสิ้นเชิง บนพื้นดินเหมือนกับว่าการต่อสู้ของพวกเทตราซ่ากับเวลกินจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ถึงอย่างนั้นเสาสีแดงฉานก็ยังคงอยู่ พอตระหนักถึงความเป็นจริงในข้อนี้แล้วกาเซลเองก็เสียวสันหลังวาบ แต่ก็ยังคงตะโกนด้วยเสียงอันดังก้อง โดยที่ไม่ได้เผยความกลัวออกมาเลย ถึงจะไม่อยากจะเชื่อแต่นั่นก็คือเวลกิน การที่แยกร่างออกมามีระดับเดียวกันกับตัวจริงเนี่ย มันฝันร้ายชัดๆเลยนะว่าไหม แต่อย่าไปกลัว จงระลึกเข้าไว้ว่าพวกเราเองก็มีกองทัพหนุนหลังสุดแกร่งที่เหนือสามัญสำนึกอยู่เหมือนกัน เสียงของกาเซลก็ดังไปถึงหูของเหล่าอัศวิน เสียงนั้นมาทรงอำนาจ และก็ลบความกลัวออกไปจากจิตใจของทุกคน ที่จริงแล้วกาเซลเองก็กลัว เมื่ออยู่ต่อหน้าตัวตนที่เหนือกว่าถึงขนาดนี้ ต่อให้เป็นนักบุญก็ไม่มีวิธีจะต่อกร พลังมันต่างกันมากเกินกว่าที่จะขัดขืนได้ แต่ว่ากาเซลก็ยังคงไม่ตัดใจ ความรับผิดชอบในฐานะกษัตริย์ ก็ทำให้กาเซลเข้มแข็งขึ้นมาได้ และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือทัพหนุนที่มาจากศิษย์น้อง จอมมารริโมโรที่ตนเอ็นดู ก็ได้มาช่วยทำให้รู้ว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะตัดใจ สามสาวปีศาจที่กำลังต่อสู้อยู่เอง ถ้าวัดปริมาณพลังงานเพียงแค่อย่างเดียว ก็อาจจะด้อยกว่ากาเซล แต่ถึงอย่างนั้นทั้งสามสาวก็ยังคงเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ ที่มีพลังต่างกันเกือบร้อยเท่า พวกเธอทั้งสามคนได้เข้าประลองอย่างองอาจ กาเซลจึงได้คิดในใจว่า ฮือฮือเล่นแสดงท่าทีแบบนั้นให้ดูกันแล้ว ราชาอย่างข้าจะมัวงอแงอยู่ได้ยังไงล่ะ กาเซลก็คิดอย่างหนักแน่นอยู่ในใจ และการเตรียมใจนั้นมันก็ส่งไปถึงเหล่าพวกพ้อง และเหล่าอัศวินผู้ใต้บังคับบัญชาของกาเซลเอง ยามเมื่อไปถึงที่หมาย ความกลัวก็ได้หายไปจากใจของทุกคนแล้ว เมื่อพวกกาเซลได้อ้อมเสาสีแดงกึ่มไป มันก็จะมีสมรภูมิซึ่งเป็นที่หมายรออยู่ นั่นคือทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่เปิดโล่ง ขนาดที่พอจะให้ทั้งกองทัพขนาดใหญ่ได้เข้าเผชิญหน้ากันเลย พื้นดินก็ถูกย้อมไปด้วยสีเลือดแดงฉาน คงเป็นสภาพหลังการเปลี่ยนแปลงของกองพลผสมที่ได้แอบเจรจาลับหลัง และบนพื้นดินแห่งนี้ปรากฏร่างกายของคนเกือบร้อยคนได้ คนที่โดดเด่นที่สุดก็คือผู้ชายเพียงคนเดียวที่สวมชุดเครื่องแบบทางการทหาร ร้อยโทคอนโดทัศยะ เขาได้แผ่บรรยากาศอันทรงพลังออกมา ในขณะที่มองมายังที่กาเซล นอกเหนือจากนี้ยังมีพวกฟุตแมน เทีย แล้วก็พวกพ้องของโยกิอีกสามสิบคน อยู่ณที่แห่งนั้นด้วย ยิ่งกว่านั้นก็ยังมีอิมพีเรียลการ์เดียน อัศวินรักษาพระองค์จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิเกือบห้าสิบนายได้จัดแถวเรียงป้องกันคากาลิอยู่ ราวกับว่าจะไม่ยอมให้ใครเข้าไปขัดขวางพิธีกรรมได้เลย ข้างกายคอนโดก็จะเห็นกลุ่มคนที่อยู่ในเครื่องแบบ ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยข่าวกรอง โดยที่หลายคนก็อยู่ในหน่วยสังกัดของ Imperial Guardian หรือก็คือในที่แห่งนี้ มีกำลังรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิอยู่กันพร้อมหน้ากันแล้วนั่นเอง ในด้านของตำแหน่งคากาลีเธออยู่ตรงวงแหวนเวทมนต์นอกเสาสีแดงที่กำลังประกอบพิธีกรรม ขณะที่ฝนเลือดได้พายพรมลงมา แล้วเวลกินก็ได้ยืนปกป้องมันอยู่ หลังจากที่สร้างร่างแยกคู่ขนานขึ้นมา ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของเสาสีแดงเสร็จสิ้นแล้ว เวลกินก็ได้กลับมาทางนี้ เพื่อไม่ให้สามสาวปีศาจเข้ามาขวางทางเวทมนต์ ต่อให้เป็นเวลกิน แต่การใช้ร่างแยกอื่นหนึ่งร่าง ใช้มหาเวทมนต์สูงสุดบทหนึ่งมันก็เต็มกลืนแล้วเหมือนกัน ดังนั้นเวลกินจึงได้เอาแต่จ้องมองดูการต่อสู้เหมือนกับไม่คิดที่จะเคลื่อนไหวเลย กาเซลก็ยืนยันท่าทีของอีกฝ่ายอยู่บนท้องฟ้า หลังจากนั้นกาเซลก็เริ่มล่อนลงมาสู่พื้นอย่างใจเย็น คนที่รอต้อนรับพวกกาเซลซึ่งล่อนลงมาสู่บนพื้นแล้วก็คือร้อยโทคอนโด ในตอนนั้นคอนโดได้กล่าวออกมาว่า เป็นเกียรติที่ได้พบกับราชากาเซล ผู้เลื่องชื่อในฐานะวีรชน คอนโดได้กล่าวออกมาอย่างไม่เคารพ กาเซลจึงได้เค้นเสียงขึ้นจมูกดังฮือ แล้วได้ตั้งท่าถือดาบขึ้นมาแล้วพูดว่าแกคือ กาเซลได้ถามออกมาด้วยความสงสัยและร้อยโทคอนโดจึงได้พูดว่า หัวหน้าหน่วยข่าวกรองของจักรวรรดิร้อยโทคอนโด เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วกาเซลก็พูดว่า โอ้แกน่ะหรือ บุคคลลึกลับผู้ทำลางด้วยข้อมูล น่าสนใจ ข้าจะเป็นคู่มือให้เอง รีบชักดาบออกมาได้แล้ว มองแค่ปราดเดียวกาเซลก็รู้สึกถึงพลังที่แท้จริงของร้อยโทคอนโด แต่ว่าแค่อ่านขาดความนึกคิดที่ใช้ออกไปในเสี้ยววินาทีที่เผชิญหน้ากันไม่ได้ผล ก็มองออกแล้วว่าอีกฝ่ายจะต้องอยู่ทัดเทียมกับตนเองอย่างแน่นอน และในตอนนั้นมีคนพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยเฮ้ยให้ข้าคนนี้ มันเองก็ยอมรับไม่ได้ที่มีคนอื่นพูดจากับกาเซลเช่นนั้น เขาจึงได้คิดจะเป็นคู่มือให้กับคอนโด แต่ว่ากาเซลก็ได้ห้ามเอาไว้ บานเอ๋ย ฝากเจ้ารับมือกับคนอื่นๆ อย่าให้ใครเข้ามาเกะกะที พวกเจ้าก็เหมือนกัน ไอ้เจ้าพวกนี้น่ะ นอกจากข้าแล้วไม่มีใครรับมือได้หรอก กาเซลก็ได้กวาดสายตามองเหล่าพวกพ้องที่กระโจนเข้ามาสู่สนามรบมาด้วยกัน แล้วได้เอ่ยออกมาเช่นนั้น เจนจึงได้พยักหน้าให้กับคำสั่งของกาเซล เจนได้พูดว่า นั่นสินะ คนผู้นั้นเกินกว่าที่พวกข้าจะรับมือไหว อย่างน้อยก็จะกำจัดตัวเกะกะให้ราชากาเซล จะได้สู้ได้อย่างไว้วางใจก็แล้วกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นดอกก็ได้พยักหน้าให้กับการตัดสินใจของแม่เฒ่าเจน ทราบแล้วครับ ทุกนายจงฟัง ทางนี้ก็มีจำนวนมากกว่า แต่จงอย่าได้ประมาทพลังของอีกฝ่าย จับกลุ่มห้านายเปิดศึกจากบนท้องฟ้า โดบก็ได้ประเมินกำลังของศัตรูแล้ว แล้วได้ออกคำสั่งอย่างแม่นยำ การโจมตีโดยที่ไม่ได้สนใจการป้องกัน แต่การโจมตีบนท้องฟ้านั่นแหละก็คือ ยุทธวิธีที่เปกาซัสไหนเชี่ยวชาญมากที่สุด แต่ว่าคราวนี้เป็นกลยุทธ์ที่อาศัยความได้เปรียบทางด้านของจำนวนเพื่อปั่นหัวของศัตรูเล่น ไม่ว่าจะเป็นพวกพ้องของยูกิหรือว่าอิมพีเรียลการ์เดียน ต่างก็มีพลังทัดเทียมกันระดับเซียน ซึ่งระดับเซียนนั้น หากวัดออกมาเป็นระดับของภัยคุกคามจากองค์กรอิสระ ก็จะทัดเทียมกับแนวหน้าของระดับ เอ พิเศษ ที่แข็งแกร่งพอๆกับอาร์คเดมอน ขุนนางปีศาจชั้นสูง ถ้าพวกเขาได้ขัดเกลาฝีมือสักหน่อยก็อาจจะไปถึงระดับตระกูลจอมมารได้เลย เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่เหมาะสมจะขนานนามว่าวีรชนนั่นเอง เหล่าลูกน้องของดอฟแม้จะได้จับคู่กับเปกาซัสแล้ว ก็ยังพ้นแค่ระดับ
ก็ยัง
rank เอ ตัวของโดฟเองก็เป็นแค่ระดับเซียน แม้ในบรรดานั้นจะมีคนที่แข็งแกร่งอยู่ แต่ถ้าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ไม่คณามือหรอก ไม่ใช่ว่าโดฟจะมองออกได้อย่างแม่นยำ แต่เขาก็สังหรณ์ได้ถึงความอันตรายของกองกำลังรบของศัตรู แม้ว่าพวกตนเองจะมีโอกาสชนะสูงกว่าการสู้รบกับเวลกิน แต่ก็ประเมินว่าจะสู้กันตรงๆไม่ไหวแน่ ดังนั้นจึงได้ออกคำสั่งเช่นนั้นไป เพราะว่าเป้าหมายไม่ใช่การล้างบางศัตรู แต่เป็นการป่วนศัตรูโดยอาศัยความได้เปรียบทางด้านการบินบนท้องฟ้า และการถ่วงเวลาเอาไว้ด้วยวิธีนี้นี่แหละ ก็คือเป้าหมายที่แท้จริงของโดบ เพื่อไม่ให้เข้าไปเกะกะกาเซลได้ เปกาซัสไนท์เองก็มองเจตนานั้นออกจึงได้ตอบสนองในทันที และโดบจึงได้คิดในใจว่าต้องเชื่อมั่นว่าฝ่าบาทจะชนะ แล้วทำหน้าที่ของตนเองให้เต็มที่และอีกไม่นานกองหนุนก็จะมาแล้วด้วย โดบได้ตัดสินใจแบบนั้น และมันก็ได้รับการยืนยันจากน้ำเสียงที่ร่าเริง ฮ่าฮ่าเหมือนจะช้าไปหน่อยสินะขอรับ พอดีเจ้ายักษ์น่าเกลียดนี่มันหนักกว่าที่คิด กว่าจะแบกมันมาได้ก็เลยลำบากมาก แต่ว่าในเมื่อข้าน้อยมาถึงที่นี่แล้วก็โปรดไว้วางใจ เพลิดเพลินไปกับศึกในครั้งนี้อย่างไว้วางใจได้เลย คนที่พูดเช่นนั้นก็คือกาเบลนั่นเอง เมื่อได้ฟังกาเบลพูดเช่นนั้นแล้วเหล่าลูกน้องก็พูดว่า ฮิวสมกับเป็นท่านกาเบลเทศสุดๆไปเลย ใช่จริงด้วยสมกับเป็นชายขึ้นมาทุกทีแล้ว จะติดตามไปถึงไหนถึงกันเลย เตรียมใจเอาไว้ล่ะ เหล่าลูกน้องของกาเบลเองก็มาด้วย ในมือของพวกฮิริวก็ได้ถือโซ่เอาไว้ ซึ่งมันก็ได้เชื่อมโยงไปกับวัตถุขนาดใหญ่ เดมอนโคลอสซัสนั่นเอง จะต้องอาศัยถึง หนึ่งร้อย นายในการขนส่งมันมาทางอากาศ ถ้าให้ดักรอศัตรูอยู่ในเขาวงกตเดมอนโคลอสซัสก็จะไม่มีปัญหาใดๆ แต่พอออกมาสู่นอกสนามรบแล้ว ร่างกายที่ใหญ่โตของหุ่นยนต์ได้กลายเป็นตัวถ่วง แม้ว่าความสามารถในการต่อสู้จะไม่มีข้อบกพร่อง แต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่นั้นก็ช้ามาก ถึงอย่างนั้นกลับต่อสู้ระยะไกลได้อย่างรวดเร็ว ที่ผ่านมาก็เลยไม่มีใครมองถึงปัญหาตรงนี้ ในตอนนั้นบุคคลที่อยู่ภายในก็พูดออกมาว่า ปัญหานี้จำเป็นต้องแก้ไข แต่ในเมื่อขนมาถึงที่ให้แล้ว ข้าเองก็ต้องขอตั้งใจบ้างแล้วล่ะ กาโดล่าเขาได้ตะโกนเสียงแข็งขัน และจากนั้นก็ยืนขับเดมอนโคลอสซัสด้วยสีหน้าที่มาดมั่น เหมือนจะบอกว่านี่แหละคือเวลาแห่งการแสดงฝีมือแล้ว แต่สายตาของกาโดล่าก็หันไปมองร้อยโทคอนโดทัศยา แต่ก็ยังคงละสายตาในทันที เพราะเห็นว่าราชากาเซลก็กำลังรับมืออยู่ ก็เลยคิดว่าตนเองไม่ควรจะเข้าไปแทรกแซงในการปะทะกันด้วยดาบ และที่สะดุดตาเข้ามาแทนที่ก็คือเวลกิน กอร์ดล่าที่มองดูเวลกินจึงได้คิดในใจว่า ตัวจริงของท่านจอมพล ก็คือมังกรเพลิงโชติช่วงเวลกินจริงๆด้วย แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็มองเป้าหมายของดัมบาด้าไม่ออกเลย เจ้านั่นมันถวายความจงรักภักดีให้กับจักรพรรดิแน่หรือ ทำไมเจ้าหมอนั่นถึงได้ออกคำสั่งให้พวกเบอร์นีไปปกป้องมาซาโยคิคุงล่ะ ไม่เข้าใจเลย แต่ถึงจะไม่เข้าใจ มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเอาตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเวลกินได้ออกตัวเมื่อไร แผนการก็อันเป็นจบเห่กันพอดี เพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้น เราก็ต้องคอยจับตามองเอาไว้ กาดอร่าที่คิดแบบนั้นก็ได้หันเดมอนโคลัสซัสไปทางเวลกินที่ยืนอยู่อย่างสง่างาม ในตอนนั้นกาบิลก็มองส่งกาดอร่าก่อนที่กาบิลจะบินเข้าไปหาโดบ ในตอนนั้น กาบิลได้พูดออกมาว่าดูเหมือนว่าท่านกาดอร่าจะเป็นคู่มือให้ท่านเวลกินเองนะขอรับ พวกข้าน้อยจะร่วมมือกำจัดตัวเกะกะตามแผนการด้วยก็แล้วกัน เมื่อได้ฟังกาบิลพูดเช่นนั้นโดบก็ตอบกลับมาว่า ฮือฮือพึ่งพาได้เสียจริงนะครับ ท่านกาบิล ถ้างั้นก็มาทำตามแผนร่วมกันต่อสู้กันเถอะ พออีกฝ่ายพูดมาเช่นนั้นแล้ว กาบิลก็ตอบว่า อืม ทัพของพวกเราจะเป็นแนวหน้ารับมือกับศัตรูให้เอง ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ พอกาบิลได้เสนอเช่นนั้นโดบก็ตอบว่ารับทราบแล้ว กาบิลและโดบต่างก็พยักหน้าให้กัน ตามที่ตกลงกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ฮิริวซึ่งมีความสามารถที่เหนือกว่าจะเป็นตัวหลัก ถ้าเป็นพวกดากูนิว เผ่ามนุษย์มังกรที่เด่นเรื่องพลังป้องกัน ก็คงจะไม่ถูกฆ่าตายง่ายๆแน่ ยิ่งกว่านั้นพวกกาบิลก็ยังพก Full Potion มาด้วย แบบที่ไม่ได้เสียดายของอะไรเลย ตราบใดที่ไม่ตายคาที่ก็จะสามารถฟื้นคืนสภาพได้ เหมาะสมที่จะเป็นโล่ป้องกันอยู่พอดีเลย และก่อนที่กาบิลจะพุ่งเข้าหาศัตรูเขาได้พูดออกมาว่า ถ้าอย่างนั้นท่านโดบขอฝากบัญชาการด้วย พอในเช่นนั้นแล้วโดบก็พูดออกมาว่า เอ๊ะ เดี๋ยวสิ โดบเขาก็ตกใจกับการเคลื่อนไหวของกาบิลที่ไม่ได้นัดแนะกันเอาไว้ กาบิลก็ได้หัวเราะขึ้นมาว่า ฮ่าฮ่า ข้าน้อยคือดาร์กลอร์ดราชามังกรฟ้ากาบิล ข้าขอท้าประลองด้วยเดี๋ยวนี้ล่ะ กาบิลเขาไม่นำพาต่อท่าทีของโดบ แล้วเขาก็พุ่งเข้าโจมตีใส่ผู้ชายคนหนึ่ง ในกลุ่มที่น่าจะเป็นคนใกล้ชิดของคอนโด ก๊อบอาเองก็มองดูท่าทีของกาบิลด้วยความละอา พวกเธอมาถึงสนามรบลังท้าย แต่มันก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าพวกเธอวิ่งมาบนพื้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมาทันศึกตัดสินอย่างฉิวเฉียด และด้วยความเร็วที่ต้องบอกว่าสมแล้วที่อยู่เหนือแรงเอ ไม่เพียงแค่นั้นก็ยังล้อมด้านหลังของหน่วยรบศัตรูเอาไว้ตามแผนการเรียบร้อยแล้วอีกต่างหาก ในตอนนั้นก๊อบอาได้พูดออกมาว่า ในเมื่อท่านกาบิลพุ่งลงไปคนเดียวก็แสดงว่าผู้ชายคนนั้นก็มีฝีมือที่โดดเด่นสินะคะ ก๊อบอาได้ทำการประเมินศัตรูแล้วและทันใดนั้น ผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านข้างก็ได้แย้งขึ้นมาว่า ใช่เหรอข้าดูยังไงก็เป็นแค่ไอแว่นที่อ่อนแอที่เหมาะสมกับพวกงานเอกสารนะ เขาได้พูดออกมาเช่นนั้นด้วยความสงสัยหนึ่งในสามทหารเสือของคาริออนคมเขี้ยวสีดำฟอร์บิโอนั่นเองไม่รู้ทำไมเขาถึงไม่กลับประเทศของตนเองไปแถมยังคงตามก๊อบอามาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่ทราบส่วนในใจของก๊อบอาก็แอบดีใจอยู่แต่ตอนนี้ก็กำลังรับฝากคู่เลไนมาจากเบนิมารุอยู่ด้วยชาน่าจึงได้พูดตักเตือนฟอร์บิโออย่างขึงขัง ท่านฟอร์บิโอข้าชื่นชมในความสามารถของท่านก็จริงแต่ขัดเกลาสายตาที่ประเมินพลังของคู่ต่อสู้อีกสักหน่อยจะดีกว่านะคะพอได้ฟังเช่นนั้นแล้วฟาบิโอก็ตอบว่าดูจังเลยนะก๊อบอาอย่าเรียกเหินห่างแบบนั้นสิเรียกว่าฟาบิโอก็พอเถอะพอได้ยินเช่นนั้นแล้วก๊อบอาก็ตอบว่าตอนนี้เป็นเวลารบอยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจค่ะช่วยแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวด้วยนะคะ ทั้งสามคนก็ได้พูดคุยกันแบบนั้นแต่สำหรับเราลูกน้องแล้วกลับเห็นว่าทั้งคู่ก็กำลังจูจีกันอยู่ชัดๆเลยทางที่สนามรบก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้มีบรรยากาศอบอุ่นใจลอยฟุ้งอยู่ในตอนนั้นฟาบิโอก็พูดว่าแล้วนี่จากนี้ไปจะเอายังไง ฟาบิโอคงได้ทำสีหน้าที่จริงจังแล้วได้เอ่ยถามออกมาเช่นนั้นก็ป่าเองก็ปรับอารมณ์ใหม่และตอบกลับไปว่าพวกเราจะคอยหาโอกาสอยู่ตรงนี้ตอนนี้ในแง่ของกลยุทธ์แล้วยังไม่อาจสร้างเงื่อนไขที่ทำให้ชนะขึ้นมาได้ยุทธการนี้จะจบลงที่ความล้มเหลวพวกเราอาจจะโดนรวบหัวรวบหางไปพร้อมกันมันขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของท่านเวลกินถ้าคำนึงถึงการเอาชีวิตรอดอย่างเดียวการหนีก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งแต่พวกเราเลือกทางนั้นไม่ได้ ก่อนอื่นก็ต้องลดตัวเกะกะเพื่อลดภาระให้แก่ฟาบาลิโมโรบ้างสักเล็กน้อย นั่นคือสีหน้าของคนที่เตรียมใจเอาไว้แล้วขอแค่ล้างเวลกินเอาไว้ที่นี่ได้ริโมรุก็จะอาศัยช่องว่างนั้นเพื่อจัดการกับจักรพรรดิลูนาร่าหรือไม่ก็ทำให้ยินยอมศิโรราบสงบศึกในครั้งนี้ และนั่นคือหัวใจของแผนการในครั้งนี้แต่ว่าแผนการนี้มันได้พังลงไปตั้งแต่ที่เวลกินได้ใช้ร่างแยกขึ้นมาแล้วอันที่จริงก็ควรจะระงับแผนการทุกอย่างเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้กลับไม่สามารถที่จะติดต่อกับคนที่มีอำนาจตัดสินใจได้กาเบลนี่แหละที่มีอำนาจการตัดสินใจสูงสุดในที่นี้และการตัดสินใจของกาเบลก็คือ ให้ดำเนินแผนการต่อพวกเทสทราซ่าเองก็เห็นด้วยก็อาก็ไม่ได้คัดค้านทำในสิ่งที่ตนเองทำได้แล้วมันก็เท่านั้นนั่นเองไม่รู้หรอกว่าเวลเกียนจะสร้างร่างกายอื่นขึ้นมาออกมาได้มากแค่ไหนแต่ก็เตรียมใจสกัดกั้นทุกอย่างเอาไว้แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ตั้งใจที่จะขวางทางพิธีกรรมที่คากาลีก็กำลังประกอบพิธีกรรมอยู่ด้วย และต่อมาฟาบิโอได้ถามว่าคิดจะไปตายหรือยังไง ฟาบิโอได้ถามออกมาด้วยความสงสัยและก็อาก็ตอบว่าเปล่าฟาบาลิโมรุไม่มีทางยอมให้พวกข้าตายแน่ๆดังนั้นจะยอมให้ใครเป็นผู้เสียสละไม่ได้ เหล่าคู่เลในได้พยักหน้าให้กับคำสั่งที่เกินตัวของก๊อบอาและเมื่อฟาบิโอได้เห็นความตั้งใจของเธอแล้วเขาจึงได้พูดออกมาว่าถ้าเกิดว่าเวลกินเคลื่อนไหวขึ้นมาก็ไม่มีวิธีที่จะหยุดยั้งแล้วสินะ ฟาบิโอก็พูดออกมาด้วยความสงสัยและก๊อบอาก็ได้อธิบายว่าถึงตอนนั้นก็จะฝากให้ท่านกาดอล่ารับมือแล้วพวกเราก็หนีไป ก๊อบอาได้ตอบแบบนั้นแล้วก็ยิบตาใบหน้านั่นมันก็มีพลังทำลายล้างที่สูงจนทำเอาฟาบิโอเงียบไปเลยในตอนนั้นฟาบิโอก็ตอบว่าเอาสิข้าเองก็จะเลิกคิดยุ่งยากแล้วอาละวาดสักหน่อยก็แล้วกันเหมือนจะมีคนที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยคงต้องไปทักทายกันสักหน่อย ฟาบิโอเขาเคยโดนฟุตแมนกับเทียหลอกล่อจนได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่มาแล้ว แต่ก็ถือว่าสาเหตุก็มาจากความอ่อนหัดของตัวเองไม่นึกจะแค้นอะไรทั้งสองคนไม่เพียงเท่านั้นก็ยังรู้สึกขอบคุณซะด้วยซ้ำที่ได้เรื่องนั้นเป็นบทเรียนให้กับตนเองได้เติบโตขึ้นมาเขาก็เป็นบุรุษที่ร่าเริงเรียบง่ายสมกับเป็นมนุษยศาสตร์เพราะฟาบิโอก็เป็นเช่นนี้จึงรู้สึกได้ว่าศัตรูเก่าของตัวเองกำลังถูกควบคุมอยู่และในตอนนั้นก๊อบอาก็ได้พูดกับเขาว่าอย่าฝืนล่ะ พอได้ฟังคำเตือนของก๊อบอาแล้วฟาบิโอก็ตอบว่ารับปากไม่ได้หรอกนะแต่สัญญาว่าจะพยายามจะไม่ตาย ฟาบิโอก็ได้พูดทิ้งทวนเอาไว้อย่างนั้นแล้วก็ได้เข้าร่วมสนามรบไปด้วยพระโทคอนโดซัสยาก็ได้เผชิญหน้าอยู่กับราชากาเซล กาบิลกับเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรอง สวมแว่นตาที่ดูมีแววมาและอิเลตาก็ได้เผชิญหน้าอยู่กับฟุตแมนและเทีย ฟาบิโอก็ได้เข้าไปแจมกับพวกเขาด้วยในขณะที่พวกก๊อกอาก็คอยดูสถานการณ์อย่างใจเย็นทางเบื้องหน้าของเวลกินที่กำลังเฝ้ามองสนามรบอยู่ก็มีเดมอนโคลัสซัสที่อาจารย์กาโดล่าควบคุมอยู่ในที่สุดการต่อสู้ของแต่ละคนก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า